สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับสำหรับมือใหม่ที่หัดตัดเขียงหรือตัดต้นไม้นะครับ เมื่อก่อนนี้ผม ก็มาตอนตัดต้นไม้ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนี้นะครับ เรื่องก็คือตัดเสร็จเนี่ยผมก็ทิ้งไว้ นะครับ ตัดเสร็จผมก็ทิ้งไว้ อันนี้เป็นมันเบอรี่นะครับ เป็นมันเบอรี่หรือต้นหม่อน ซึ่งมันก็เป็นง่ายอยู่นะครับ สิ่งที่จะมาพูดวันนี้นะครับสำหรับใหม่ก็คือ ตัดเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับ ตัดให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าต้องการให้แผลมันอมนะครับ คือให้เนื้อเยื่อให้เปลือกมันหุ้มปิดแผลเนี่ยนะครับ ต้องทายานะครับ มันเป็นยาสำหรับทาไม้ที่ตัดนะครับ ถ้าไม่ทามันก็จะแบบนี้เชื้อราขึ้นแล้วก็ผุไปเรื่อยๆนะครับ แผลมันก็จะไม่อม ถ้าอย่างนี้ต้องทำไงอย่างนี้ก็ต้องตัด นะครับ การมาตัดทีหลังเนี่ยเป็นเรื่องยากแหละนะครับ เพราะเดี๋ยวรากเลิกสะเทือนตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยแผลมันก็จะแห้งไปแบบเนี้ย เนี่ยแผลมันจะแห้ง แล้วเดี๋ยวมันก็จะผุลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าต้องการให้มันอมนะครับ อย่างเงี้ยถ้าต้องการให้มันอม เนี่ยจริงๆแล้วตัวเนี้ยผม กิ่งหนึ่งลำต้นได้เลยนะครับ นี่กิ่งหนึ่งนี่ลำต้นแล้วก็เดี๋ยว บิดนะครับ พอมันโตปุ๊บก็บิดให้กิ่งสอง กิ่งสองแล้วก็ลำต้นมาทางนี้ได้เลยนะครับ แต่อย่างเงี้ยยากแล้วเพราะเดี๋ยวผมต้องไปตัดนะครับ ถ้าไม่ตัดก็คือหรือต้องไปขุดตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ทายา ถ้าไม่ทายาตรงนี้มัน จะผุนะครับ ยาก็เป็นหลอดคล้ายๆหลอดนมข้นหวานนะครับ ใน Lazada ใน Shopee ก็คงมีนะครับ ผมไปซื้อมาหลอดละ150 บาท ร้านอาจารย์ปองสาย5นะครับเผอิญว่าเขามาเปิดอยู่ใกล้ๆบ้าน ของจีนยานะครับมี2ประเภท ของจีนของญี่ปุ่น ของจีน150 บาทก็ใช้ได้นานอยู่นะครับ ของญี่ปุ่นเขาว่าดีกว่าแผลปิดอมอะไรเร็วกว่า แต่ผมไม่ได้ซื้อมาหลอดละ600 บาทนะครับ แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ปูนกินหมากทาได้ไหมทาได้ อันนี้ก็คือทาแล้วกันเชื้อรานะครับ ปูนกินหมากแนะนำว่าเวลาตัดรากหรือตัดอะไรเอาปูนกินหมากทาก็โอเคนะมันกันเชื้อราได้นะครับ แต่แผลมันจะไม่อม ปูนกินหมากนะครับ แผลมันจะไม่อมซิลิโคนก็ใช้ผมก็ใช้ซิลิโคน นะครับซิลิโคนก็ทาได้ แต่ซิลิโคนเนี่ย มันก็แผลมันก็ไม่อมนะครับ แผลมันก็ไม่อมซิลิโคนใช้ทาเพื่อกันเชื้อราแล้วก็ให้ปิดแผลให้มันแห้งแค่นั้นเองนะครับ หลังจากติดซิลิโคนเสร็จเดี๋ยวผมก็ พอได้เข้าที่เข้าทางนะครับ ผมก็จะเอาซิลิโคนออกแล้วก็ เก็บแผลให้ เนี่ยแผลตรงนี้ก็คือเก็บถ้าเก็บให้ เอาครีมหรืออะไรนั่นให้มันลึกลงหรือสิวนะครับ ให้มันลึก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 ลงไปแล้วก็ทายานะครับ แล้วก็แผลมันก็จะอมคำว่าแผลอมก็คือ ตัวเปลือกเนี่ยนะครับเปลือกเนี่ยมันก็จะปิดมา มันก็จะปิดมาเป็นเนื้อเดียวกันต้องแต่งให้สวยนะครับ อย่างนี้มันก็จะผุไปเรื่อยนะครับ มันจะผุ กินเนื้อไม้ไปเรื่อยนะครับ คือทำตอนแรกไม่รู้นะครับไม่รู้เรื่องยาทาแผลเรื่องว่ามันจะอมไปเองอะไรเข้าใจว่ามันจะปิดไปเองไม่ใช่นะครับถ้าไม่ทายา เขาว่ามันไม่ปิดนะครับหลายต้นเลยมัลเบอรี่ผมทำไปมันผุมีตายไปก็มีนะครับ ก็สำหรับ มือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ก็ เผื่อมีประโยชน์นะครับ จะได้ไม่ลองผิดลองถูกเหมือนผม นะครับ อีกต้นหนึ่งที่เอามาแก้นะมาตัดใหม่นะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับมัลเบอรี่ เผอิญว่ามันอยู่กลางแดดนะครับมัลเบอรี่ ซูมให้ดูไม่ได้ นะครับก็เอามาทายานะครับ <coughs> ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ